คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมจะมาหาค่าเบียร์ปีใหม่นี้ครับ จะพากันไปที่ป๊อกเด้งป๊อกเด้งครับป๊อกเด้ง
ยินดีต้อนรับขอให้คุณชนะทุกตานะ
ครับ
และอย่าลืมเดิมพันกันด้วยล่ะ
ไปกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับหรือถูกใจนะครับ ตามมาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์อยู่ครับ มีลิงก์ ก็จิ้มได้ครับ ไม่มีใครว่านะครับ จิ้มได้เลยถ้าถูกใจกดตามกันมาได้เลย
เริ่มลงเดิมพัน เริ่มลงเดิมพัน
เราเล่นกันแบบเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเล่น10 บาทอย่างเชิงก่อน ค่าน้ำแข็ง <laughs> ค่าน้ำแข็งโถทำไมไม่มีใครว่าครับเราเล่นได้
เริ่มเพิ่มไพ่ เริ่มเพิ่มไพ่
นี่6 แต้ม 6แต้ม6แต้มครับ
6 แต้ม 6 แต้ม 1 แต้ม
เรียกไหมล่ะเรียกไหมล่ะ
6 แต้ม
ชนนี่ครับเขาเรียกชน
6 แต้ม
ไพ่เรียง
6 แต้ม 2 เด้ง 6 แต้ม 2เด้ง 6 แต้ม
โอ้โหทำไมไม่ได้เลี้ยงแบบนี้ โอเคผ่านไปครับตาแรกได้คืนมา9 บาทเขากินเราบาทหนึ่งนะเสมอ มีอย่างนี้ด้วย เอาทุกทาง
เริ่มลงเดิมพัน เริ่มลงเดิมพัน
มา ต่อไป กี่50ผมเอา100ตอนนี้ เมื่อกี้10 บาทนี่ว่าโอ้ อันนี้ต้องลง50ดิ ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่น
เริ่มเพิ่มไพ่
จะได้ไหมค่าเบียร์ผม
6 แต้ม 2
เริ่มเพิ่มไพ่
โอ้โห
เด้ง 6 แต้ม 5 แต้ม 1 แต้ม 4 แต้ม
ไหนแล้ว6แต้ม2 เด้ง
1 แต้ม 2 เด้ง 1 แต้ม 2 เด้ง
แพ้แล้วแหละ
โอเคครับ ก็ได้คืนสักตาหนึ่งก็คงดีเนาะป๊อกเด้งไม่ป๊อกเลยอ่ะ
เริ่มลงเดิมพันเริ่มลงเดิมพัน
แต่จริงๆเล่น10 บาทก็ได้ตอนนี้ผมโมโหแล้ว300เลย ผมใจร้อนนะแต่บอกให้เพื่อนๆใจเย็นนะอย่าโลภนะค่อยๆย่อง ตอนนี้เป็นไงเติร์ด้วยคิงตามด้วย
เริ่มเพิ่มไพ่ เริ่มเพิ่มไพ่
6จะได้คืนไหมตอนนี้ เล่นป๊อกเด้งนี่พูดเยอะได้ พูดพร่ำครับเล่นป๊อกเด้ง
2 แต้ม 2 เด้ง
ลุ้นตัวโกงอ๋อ
3 แต้ม 2 แต้ม 4 แต้ม
ผมได้คืน
แต้ม 7 แต้ม
ไม่เสียเปล่าครับได้คืนมา50 บาทจาก 300นะ 50 บาทโอเคใช่
6 แต้ม 3 แต้ม 3 แต้ม
ยินดีที่ชนะ
ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ ไปอีกหนึ่งตาครับขอป๊อกเด้งสักตาหนึ่งเถอะนะ
เริ่มลงเดิมพันเริ่มลงเดิมพัน
เธอจ๋า
เริ่มเพิ่มไพ่เริ่มเพิ่มไพ่
โอ้ย 3 2เด้ง โอ้โหรถผมไปอีก เจ้าอย่าบอดอย่างเดียว
บอด บอดสามแต้ม
อ้าวโจเตะโอ้โห
สามแต้ม สองแต้ม
แหม
บอดแต้ม
ทำไมดีๆเขาออกกันอยู่ข้างๆหมดเลยเนาะ
สามแต้ม สามแต้ม
แพ้แล้วแหละ
แพ้เขาอีก
แพ้แล้วแหละ
จ้า ใส่วันนี้จะอดกินเบียร์แน่ๆเลย ขออีกหนึ่งตา
เริ่มลงเดิมพันเริ่มลงเดิมพัน
ขออีกหนึ่งตา
เริ่มเพิ่มไพ่
คิงอีกแล้วนี่นี่
ป๊อกเก้า
ไพ่
นี่นี่
ป๊อกเก้า หกแต้ม หกแต้ม
ผมยังอยู่ผมยังอยู่เอ้า
แปดแต้ม
เจ้าเปิดเลยเหรอ
บอด หกแต้ม
บอด
อ๋อเขาเรียกกันหมดแล้ว
หกแต้ม
ยินดีที่ชนะยินดีที่ชนะ
นี่ เนี่ยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับ ตามได้เลยนะครับ
เริ่มลงเดิมพันเริ่มลงเดิมพัน
ตามได้เลยครับ ลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีใครว่านะครับ คลิกเข้าไปได้เลยคลิกแล้วเข้าไปดูครับมีความน่าสนใจเยอะครับใน LSM นี้นะครับ
เริ่มเพิ่มไพ่
เอตามด้วย 3 โอ้จวดไหม
หกแต้มสองเด้งหกแต้มสองเด้ง
ผมจวดนะจวดไหมให้ผมจวดไหมผมจวด โอ้โห พอครับผมพอแล้วผมได้ค่าเบียร์ผมแล้วคืนนี้
ห้าแต้ม ห้าแต้มห้าแต้ม
วันนี้สบายใจ
ห้าแต้ม
ให้เรียง
แม่
หกแต้ม
ถ้าจั่ว6เข้าไปจะสนุกเลยนะน่ะเจ้า
เก้าแต้ม สองแต้ม สองแต้ม
ยินดีที่ชนะยินดีที่ชนะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ ถูกใจนะครับตามกันได้เลยนะครับใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้คลิกอยู่นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับไม่เสียหายนะครับลองเข้าไปดูกัน ครับชอบใจกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ